ฟนๆนะครับ วันนี้จะมีการแจกลายเซ็นสำหรับซิงเกิลใหม่ฮะ แล้วแต่จะคิดทั้งหมด ห้าสิบ ผู้โชคดีด้วยกันนะครับ วันนี้ตื่นเต้นมากนะ เป็นครั้งแรกอะต้องมานั่งแจกลายเซ็น
แล้ววันนี้ premiere เอ็ม วี
ครับผม ก็แล้ววันนี้นะฮะ นอกจากจะปล่อยซิงเกิลวันแรกแล้วก็ยังเป็นวันที่ premiere เอ็ม วี แล้วแต่จะคิดครั้งแรกด้วยฮะ แฟนๆ ห้าสิบ คนก็ได้นั่งดูพร้อมๆกันเลย
อืมค่ะกระแสของแฟนๆเป็นยังไงบ้างคะ
กระแสของแฟนๆ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบมาก เป็นอย่างนี้นะฮะ
งั้นพูดถึงซิงเกิลนี้นิดนึงค่ะ
ครับผมซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่สี่ของผมแล้วนะฮะ แล้วแต่จะคิดก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่มีจังหวะปานกลาง แต่เนื้อหาน่าจะกับดนตรีรวมกันแล้วน่าจะสนุกเลยทีเดียวครับ ผมเป็นการได้ร่วมงานกับพี่แม็กซ์สรันอีกหนึ่งครั้ง ดีใจฮะที่ทำซิงเกิลนี้ออกมาจนสำเร็จให้แฟนๆได้ฟังกัน
เดี๋ยวทางเพจให้สยามนิดนึงนะคะเดี๋ยวพี่จะมีคำถามทั้งหมดประมาณสี่ห้าคำถาม
ครับผม ได้เลย
เดี๋ยวพอพี่ถามปุ๊บคชาเอ่อทวนคำถามให้พี่ทีนะอันคำถามแรกนะคะใส่รองเท้าเบอร์อะไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเอาเอาแค่
ได้ครับ
สอง
อ่ะโอเคค่ะใส่รองเท้าเบอร์อะไร
ครับผม คชาใส่รองเท้าเบอร์อะไรใช่ไหมฮะ เบอร์สี่สิบเอ็ดครับ
หมาข้างบ้านชื่ออะไร
หมาข้างบ้านคชาชื่ออะไรใช่ไหมฮะ ชื่อมูมูครับ
เมื่อเช้าทานอ่าเมื่อเช้าทานอะไร
เมื่อเช้าคชาทานอะไรกะเพราไก่ไข่ดาวพิเศษครับ
อันนี้แบบขำๆนะ
ครับ
หวีผมกี่ครั้ง ตอนเช้าหวีผมกี่ครั้ง
หกร้อยสามสิบห้าครั้งครับ
ทวนคำถามนิดนึง
อ่า เมื่อเช้าคชาหวีผมทั้งหมด หกร้อยสามสิบห้า ครั้งครับ
ครูคนแรกของคชาชื่ออะไร
ครูคนแรกของคชาชื่อครูนิยมครับ
โอเคโอเคครับเรียบร้อย
ใช่ว่าวะ
อ่ะเดี๋ยวขออะไร